ก็ครับสวัสดีเพื่อนนะครับกับคาเกมเมอร์นะครับพวกผมตัวคูอีกครั้งนะกับรายการโต๊ะคูเชต โต๊ะคูเกมเมอร์นะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมในวัยแปดนะทุกคนก็สามารถเล่นได้ไม่มี ไม่มีใครที่เล่นไม่ได้นะฮะถ้ามีคอมนะครับผมนี่ครับแต่ผมมันทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้ผมนะ เป็นเกมที่มันเลยทีเดียวนะ แนะนำนิดนึง โอ้ แม่สาวน้อย แนะนำให้แนะนำผมชอบอยู่นะเกมนี้ ตัวเก่ายังอยู่ว่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง ขอปิดสักแป๊บ ขอปิดเองดีกว่าเนี่ย ของผมนะ นี่ยังอยู่ ปิดค่าสักเลย ทุกคนพอเดินก็เหมือนพีวีนะฮะ กดตัว J ต่อยฮะ กดตัว U ปล่อยพลังฮะ กดตัว I เหมือนจะปล่อยพลังแสงพึ่งขัดขวาง แล้วก็ แล้วก็ตัว K น่าจะเป็นกระโดดนะฮะกระโดดกระโดดกระโดดนี่ ตัว L speed นะฮะ เล่นกันได้นะผมทิ้งลิงก์ให้ฮะ โอ้ยตายแล้วเนี่ย เล่นกับใครไม่ใช่มันเล่นกับข้า เล่นกับใครไม่ไม่ได้ข้า เขาเรียกว่าการเกณฑ์อย่างหนึ่ง ที่ทุกคนก็สามารถเอาไปทำได้ แต่มันไม่มันเออจริงว่ะ เฮ้ยไม่ตายเหรอ ถ้าไม่ตายนะเว้ย จะตายละ อืมข้างหลังกูอะเอ้ย เอ้ยเกือบ อะไรอะไร ผมมาสายเกียร์นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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 จะตายแล้วเกม อย่านะ ตายไปซะจ่าจ่า จ่า เออผมผมชอบตัวเนี้ย ตัวนี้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  นี่ตัวนี้ ตัวที่กูชอบ รู้ป่ะผมชอบเพราะอะไร ดูนะ ฮาสกิ เอ็นชา ฮาสกิเออเออไม่ฮาสกิเอ็นชา ฮาสกิเอ็นชา และอีกอย่างหนึ่งผมชอบมาก ผมชอบมากเหลือเกิน เฮ้ยอ่ะฮ่า เฮ้ยอ่ะ ฮ่าเฮ้ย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  เฮ้ย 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 ไม่ได้แอมหรอกนะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้นี่ไอ้เจ็บจริงนี่เจ็บจริง ย่อ มันก็ยังกากนะฮะพบแล้วก็ไม่ชอบต่อไปนะ นี่นะที่ผมซื้อไป นี่จะฝากตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุด มาผมไม่ได้จบแม่งเลย เฮ้ยไม่มันจบจบจบด่านนี้แล้วค่อยไปต่
แล้วพูดจาไม่มี บี เอส มันเข้าใจไหม
อย่อ เอาเอาเอ้ยอะไรอะไรอะไร เดี๋ยวไปเจอ part สองนะ เสร็จกู อะไรอะไร เฮ้ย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  ย่อเอาเฮ้ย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  มึงอย่านะมึงอย่ามาเจีย เดี๋ยวใจเย็น เห็นใจกูบ้างเห็นใจกูบ้าง จ้าจ้า โหดอยู่ อืม ตายวะ อ้าว มาทำไมวะ มาแล้วก็ตาย ตรงอย่างนี้ จะไปไหน ข้าไม่ได้หนีหรอก ผมต่อแล้วกันนะฮะ part หน้า ผมจะ ไปถึงเป้าหมาย อืมตายตายยากเว้ย เอาชนะ ง่ายว่ะ โอเคเกียร์ทีละ เร็วเดินต่ออีกสักด้าน นี่ตัวนี้ผมชอบ ตายนะ มันเขาเขากระจอกว่ะ มัดมัดมัด ตาย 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 เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยเจอมัด แต่ผมไม่ได้เป็นสตามะนะเว้ย มัดไว้จอดอะ แต่เคยฟังจอดอะจ้าจ้า มึงอึดเกินไปแล้วเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ยอมตายเว้ย ค่ะเอ้ยเอ้ย เออตาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ไม่เฮ้ยกดผิด บอกแล้วเกมนี้มันสนุก อุ้ยเจ็บ ย่อ เพื่อความมั่นใจที่เดิมนะฮะ จ้อจ้อ จ้อจ้อ โหโคตรโกงอ่ะ มันไม่หนุกใช่ไหมล่ะ มันไม่หนุกใช่ไหมล่ะ ไม่หนุกดิวะ ออกมาตายแล้วเหรอ ทำไมตายง่ายจังเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยอะไร ไม่ใช่จ้าของเจ้า ทำอะไร ข้าไม่ได้หรอกนะ เข้ามาดิ อืมอืมอืม ฟันลมแล้วเพื่อนฟันลมแล้วเพื่อน ลาก่อนเพื่อนตึงตึง ชนะ โทษโทษเจอใครไม่เล่นเล่นโปร มามาเล่นนานาโตะเลยอะ มา ยังไม่ตายก็พอกันแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ย ใจเย็นๆดิ ปุ๊บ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  แล้วก็หัวจูปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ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  อืมมาล่างแล้ว ว้าว เฮ้ยไม่กากอ่ะ นี่ดีกว่า จบตอนนี้ผมไปแล้ว ไปเจอ part สอง อะไร บินไปซะ เฮ้ยมาซันจิ อืม มาก็ตาย ตายป่ะ โอ้ม โอ้ม โธ่โธ่ ก็มันเซียนเป็นนะน้อง มาแล้วนาโตะ มาก็มา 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 เอ้ย เอ้ยโคตรหยาม บัดเดี๋ยวจอด <laughs> ไอ้หนุ่มบัดเดี๋ยวจอด คืนเยอะเว้ย มันก็รู้ว่ากูจะอัพอะไร อัพพลังโจมตีอย่างเดียวให้กูอะ หมวกบนก็มา มาแล้วมาเลย เอ้ยทางพิษ ทางพิษไม่ได้เหรอ บุ้มบุ้มบุ้ม อย่างนี้กูรวยพลังนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน อะไรอะไร ไอ้สาวน้อย ตายเหรอเพื่อน ตายไปเถอะพวกมึงอะ ตายไป ตายไป โอ้ยเหี้ยสวยเลือดทีเผลอ ไม่เป็นไรเลือดทีเผลอช่างแม่ง เออ อะไรวะ ตกใจหมดเลย มาเลย เล่นให้เต็มที่ ตายไปซะ จอกว่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามผู้ติดตามและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกๆทุกๆครั้งผู้ติดตามที่ผ่านมาขอบคุณนะครับขอบคุณที่ฝากมากันตลอด เจอกัน part สองบ๊ายบาย